คำสอนของเซนต์แชกแมงสำหรับการปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ และก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบห้า สื่อสารผ่าน Daniel Scranton เซนต์แชกแมง ผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง ได้มาเพื่อชี้นำและสอนพวกเรา ท่านไม่ได้ต้องการให้พวกเรากราบไหว้หรือยกย่องท่านแต่อย่างใด ท่านไม่ได้แตกต่างจากพวกเรา นอกจากจิตสำนึกของท่านอยู่ในมิติที่สูงกว่าในขณะนี้ ซึ่งเป็นจิตสำนึก ที่พวกเรากำลังเชื่อมต่อด้วยในเวลานี้ มีท่านในเวอร์ชันที่แตกต่างกันอย่างมากมายในมิติระบบดาวต่างๆ แต่พวกเราได้รับประโยชน์สูงสุด จากการเชื่อมต่อกับท่านในเวอร์ชันนี้ และท่านมีความเชี่ยวชาญ ในการควบคุมเปลวไฟสีม่วง จากจุดเฉพาะในจักรวาล ที่จิตสำนึกของท่านสถิตอยู่ณเวลานี้ พวกเราทุกคนในที่นี้ ล้วนมีเวอร์ชั่นของตัวเอง พวกเราอยู่ในภพภูมิที่สูงส่งกว่า ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพวกคุณในแบบที่คุณเป็นอยู่บนโลกเท่านั้น แต่ยังมีปฏิสัมพันธ์ กับเวอร์ชั่นในมิติที่สูงกว่าด้วย และพวกเรา มีช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน พวกเราในภพภูมิที่สูงกว่ารักคุณอย่างสุดหัวใจ พวกเรารู้ว่า ทุกอย่างจะเรียบร้อยสำหรับคุณ และในที่สุด คุณจะได้สัมผัสกับ ภพภูมิเช่นเดียวกับพวกเรา และในระหว่างนี้พวกเราแนะนำคุณด้วยการสั่นสะเทือนมากกว่าคำพูดหรืออุดมการณ์ อย่างไรก็ตาม พวกเรามีคำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตในขณะที่คุณปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ และก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ดังนี้ อยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หรืออยู่กับใคร จงอยู่กับปัจจุบันขณะ นำตัวเองทั้งหมด เข้ามาร่วมไม่ใช่เพียงแค่ส่วนหนึ่ง ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณผ่อนคลาย และเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง พูดความจริง พูดความจริงกับคนรอบข้าง คุณไม่จำเป็นต้องเก็บงำตัวเอง เพราะกลัวว่า พวกเขาจะคิดอย่างไรกับคุณ ลงมือทำอย่างมีจุดมุ่งหมาย อย่าลงมือทำเพียงเพื่อให้งานสำเร็จ คิดสร้างสรรค์ อย่าปล่อยให้อดีตที่ผิดพลาดหรือความล้มเหลว มาจำกัดความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณ เชื่อมต่อพลัง แห่งจักรวาล คุณสามารถค้นหาการเชื่อมต่อนั้นได้หลายวิธี และวิธีที่คุณค้นพบในแต่ละช่วงเวลา จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆและสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ เมตตาต่อตัวเอง คุณจะไม่เติบโตเร็วขึ้นด้วยการใช้ความเข้มงวดกับตัวเอง มองผู้อื่นด้วยความเข้าใจ พยายามมองทุกคนว่าเป็นพลังงานแห่งจักรวาลที่กำลังทำดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ยอมรับให้อภัย และมอบพลังบำบัด เมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นว่าจำเป็น เชื่อมั่นในพลังแห่งการสนับสนุน พวกเราทุกคนคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ มีหลายสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องทำ เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเลื่อนระดับอย่างรวดเร็ว พวกเรา ทำงานร่วมกับคุณมากมายในขณะที่คุณหลับอยู่ตอนกลางคืน ซึ่งมันน่าทึ่งมากจนคุณไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยล่ะ จงรู้ไว้ว่า ฉันรักคุณมาก และฉันไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่รักคุณ จงพักผ่อนในยามค่ำคืนด้วยความสงบสุขในใจ บทนี้เป็นคำแนะนำของเซนต์แชกแมง ที่กล่าวถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเลื่อนระดับจิตสำนึก โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน การพูดความจริง การลงมือทำอย่างมีจุดมุ่งหมาย การคิดสร้างสรรค์ เชื่อมต่อกับพลังงานแห่งจักรวาล มีความเมตตาต่อตนเอง มองผู้อื่นด้วยความเข้าใจ และเชื่อมั่นในพลังแห่งการสนับสนุน การเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งจักรวาลและตนเอง จะช่วยให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิต ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หรือหากใครสนใจ ที่จะสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นรักและแสงสว่าง สามารถส่งผ่านบัญชี หรือสนับสนุนหนังสือ อีบุ๊ก ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ